สหรัฐไม่สนหุ้นจีนบวกแรง จีนผ่อนปรนกดซื้อบ้านในปักกิ่ง Google ลงทุนสร้าง Data Center ในไทย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วัศวัฒน์ ประวรศิริประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยเช่นเคยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฝั่งของตัวสหรัฐนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ NASDAQ ขึ้นมา ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งตัวยุโรปปิดลบกันหมดนะครับ ฝั่งของตัวสต็อกหกร้อยปิดลบ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝรั่งเศสปิดลบไปสองนะครับ เยอรมันปิดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งตัวเอเชียนะครับ เมื่อวานญี่ปุ่นติดลบ สี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ญี่ปุ่นเองก็ มีข่าวว่านายกคนใหม่นะครับ พร้อมที่จะให้แบงก์ชาติเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยได้ครับ support แนวคิดนี้มากนะครับ ก็ ให้หุ้นญี่ปุ่นร่วงลงมาแล้วก็ตัวเยนนะครับ ค่าเงินเยนมีโอกาสแข็งค่าขึ้นได้อีกนะฮะ ฝั่งของตัวจีนนะครับ ตัว ซี ไอ สามร้อย บวกขึ้นมา แปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ และฮ่องกงบวกขึ้นมา สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นการบวกแรงๆวันสุดท้ายก่อนที่จะหยุดยาว Golden Week นะครับ ฝั่งตัวอินเดียฮะปิดลบ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝรั่งเศส หุ้นไทยนะครับ ปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ ตัวอินโดปิดลบ สองจุดสอง นะฮะ แล้วก็เวียดนามทรงๆนะครับ ตัวราคาทองคำครับเมื่อวานร่วงลงมา หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็น้ำมันดิบ ลงมา บวกฮะ บวกเล็กน้อยฮะ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของบอนด์ยิวสองปีสิบปีนะครับ ตัวสองปีขึ้นมา เจ็ดจุดหก ปิบนะครับ แล้วก็ตัว สิบปีขึ้นมา สองจุดห้า ปิบนะครับ เมื่อวานก็มีการไปแถลงของคุณพาเวลเหมือนกัน อ่า แกก็พูดประมาณว่าตลาดค่อนข้าง จะ price in การลดดอกเบี้ยของเฟดที่เยอะเกินไปครับ แล้วเฟดเองไม่ได้คิดเช่นนั้นนะครับ เฟดน่าจะเป็นการค่อยๆลดดอกเบี้ยมากกว่า นะครับ ทำให้สุดท้ายยิวก็เลยเด้งขึ้นมาบ้างนะครับ ฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะมี ตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของตัวญี่ปุ่นนะครับ ออกมาติดลบไป สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดว่าจะติดลบแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็เป็น พี เอ็ม ไอ ของตัวจีนนะครับ ถ้าดูกวาดตาแดงหมดเลยฮะ มีเขียวอยู่หนึ่งตัวคือ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตอุตสาหกรรมนะครับ ออกมา สี่สิบเก้าจุดแปด คาดไว้ที่ สี่สิบ เก้าจุดสี่ นะครับ ก็ดีกว่าคาดแต่ว่าต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่แปลว่าหดตัวนะครับ ตัวอื่นนะฮะภาคการบริการหรือ non manufacturing เนี่ย ห้าสิบ เป๊ะนะครับ ลงมาจาก ห้าสิบจุดสาม นะครับ ภาคบริการเริ่ม จะปริมๆแล้วนะฮะ ของไคซีนบ้างฮะ ตัวนี้เน้นส่งออกกับธุรกิจกลางกับเล็กนะครับ ก็ออกมาแดงหมดนะภาคการผลิตออกมา สี่สิบเก้าจุดสาม ฮะ หลุด ห้าสิบ ลงมาเรียบร้อยนะมาอยู่ในโซนหดตัวนะครับ ภาคการบริการอยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม นะฮะ ก็ลงมาแล้วต่ำกว่าคาดด้วยนะครับที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหก นะฮะ ตอนนี้ก็สัญญาณไม่ดีนะจะเห็นว่าแล้ว หุ้นขึ้นได้ยังไง จริงๆก็ เราคิดว่าเป็นการโฟโม่มากกว่ามาตรการออกมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราดูกันหมดแล้ว ดูตัวเลขกันแล้ว ถ้าคิดว่ามาตรการดังกล่าวช่วย เศรษฐกิจจีนไม่เยอะฮะน้อยมากๆนะครับ ตลาดอาจจะกลัวตกรถ ก็เลยเร่งกันซื้อขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะหยุดยาวกว่าเล่นวีคด้วยนะ ก็เลยยิ่งซื้อกันใหญ่นะครับ ก็ยังไม่ได้ชอบตัวจีนนะครับ ตัวจีนที่มีได้แล้วก็ถือต่อได้นะครับ ก็คือตัว ซี โอ เอฟ นะฮะ ที่ Eastspring ซี โอ เอฟ นะเพราะว่าเป็น China Offshore นะฮะ Offshore คือนอกแผ่นดินใหญ่นะครับ ซึ่ง ตัวงบของกลุ่มพวก Tech E-commerce Gaming มันออกมาดี ซึ่งพวกนี้มันอยู่ใน Offshore Market นะ อี พี เอส เริ่มเป็นการปรับขึ้นนะครับ แต่ตัว Onshore หรือตัว A share เนี่ยเรายังไม่ได้ชอบนะครับ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจอย่างที่เห็นล่าสุดก็ยังแย่ อสังหาก็ยังแย่อยู่นะครับ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้เชียร์ อี พี เอส ของตัว A share ยังเป็นขาลงอยู่ทั้งปีนี้และปีหน้านะครับ ก็ เน้นถ้า Offshore มีอยู่อ่ะสามารถถือได้นะถ้า Onshore เราไม่ไม่ได้เชียร์อยู่แล้วนะครับ อ่าสำหรับตัวหุ้นนะผมให้ดูหน้านี้เลยฮะหุ้นจีนทำไมถึงเราไม่เชียร์นี่คือเหตุผลหนึ่งฮะตัว A share คือสีแดงครับวิ่งขึ้นมา ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาจากต่ำสุดก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับช่วงประมาณต้นเดือน เก้านะครับ แต่ว่าสีดำครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับไม่มี react เลย ปกติหุ้นจีนขึ้นหุ้นทั่วโลกต้องขึ้นเอเชียต้องขึ้นและจีนมาถึง demand เยอะมากของจีนจะต้องช่วยให้เอเชียฟื้นให้อเมริกาฟื้น อเมริกาไม่ตื่นเต้นนะหุ้นเอเชียเองก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับ การฟื้นตัวของจีน นะครับสะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่าจีนบทบาทมันเริ่มน้อยลงแล้วในเศรษฐกิจโลกกับอเมริกากับสองคือทุกคนก็มองเหมือนกันว่านโยบายมันไม่ได้ช่วย นะฮะหุ้นขึ้นมาเพราะกลัวโฟโม่นะมันนี่คือหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากไว้ว่า ระวังไว้นะฮะ แล้วก็ดูด้านนี้ฮะหุ้นอเมริกาขึ้นมาตลอด ด้านบนของจีนเนี่ยเพิ่งจะเด้งเองนะแล้วก็ภาพเนี่ยมันจะคล้ายๆกับช่วงต้นปีฮะที่จีนออกมาตรการลดดอกเบี้ยบ้าน ลดตัวจำนองมีตั้งกองทุนพยุงหุ้น สุดท้ายก็ขึ้นมา พักหนึ่ง ตัวเลขเศรษฐกิจไม่มาหุ้นมันลงกลับไปที่เดิมอยู่ดีนะครับรอบนี้เองก็ให้ระวังประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเราเคยเจอแบบนี้มาแล้วว่านโยบายโอ้เล่นใหญ่เล่นโตแต่ว่า ผลใน effect minimal น้อยมากๆสุดท้ายหุ้นมันก็ลงไปเหมือนเดิมนะครับก็ต้องระวังกันต่อนะฮะแล้วก็เมื่อวานมีอีกข่าวหนึ่งครับก็คือจีนจะ มีการ ผ่อนปลนกฎระเบียบให้ซื้อบ้านในตัวปักกิ่งได้ครับปักกิ่งจัดเป็น tier หนึ่งนะครับซึ่ง ตัวราคาบ้าน tier หนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนโควิดยังไม่เคยติดลบนะตอนนี้มันติดลบด้วยเหมือนกันนะครับจีนเองก็ผ่อนปรนก็คือจะให้ผู้ที่ ไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็น ผู้อยู่อาศัยหรือ non residential สามารถซื้อบ้านได้นะครับเมื่อชำระตัวประกันสังคมหรือภาษีเงินได้นิติบุคคลครบสามปีนะครับของเดิมคือห้าปีตอนนี้ลดมาเหลือแค่สามปีเพื่อพยายามหาคนมาซื้อบ้านนั่นเอง นะครับก็ดูกันต่อฮะมีการลดเงินดาวน์ด้วยสำหรับบ้านหลังแรกเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บ้านหลังที่สองเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอย่างที่เล่าไปแหละ จีนทำมาตลอด คนมันไม่ซื้อก็คือคนมันไม่ซื้อเพราะคนมันขาดความเชื่อมั่นครับการลดดอกเบี้ยการลดเงินดาวน์เนี่ยอาจจะช่วยได้ไม่เยอะอยู่แล้วเพราะคนมันไม่ได้อยากซื้อ คนไม่ได้อยากจะกู้บ้าน แบงก์ก็ไม่อยากจะปล่อยนะฮะมันก็เลยอาจจะเป็นอันหนึ่งที่ อาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่รอดูตัวเลขฮะถ้าตัวเลขไม่มาตามนัด หุ้นจีนก็มีโอกาสจะกลับลงไปเหมือนเดิมครับผม สำหรับ ข่าวสุดท้ายฮะเป็นข่าวดีของตัวบ้านเรานะครับก็ตัว Google นะครับหนึ่งในบริษัทลูกของ Alphabet นะประกาศแล้วว่าจะวางแผนลงทุนมูลค่าถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะเพื่อทำ Data Center ในประเทศไทยนะฮะก็จะทำที่กรุงเทพและก็ชลบุรีนะครับซึ่งก็มาเปิดเผยพร้อมกับคุณแพทองธารชินวัตรนายกของเรานะครับก็ Google คาดว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเศรษฐกิจไทยได้ถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็จะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งต่อปีในช่วง ห้า ปีข้างหน้าด้วย เบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบๆ เก้าหมื่น ตำแหน่งนะครับก็จะเป็นอันหนึ่งที่ ช่วยเป็นแรงหนุนให้กับฝั่งของเศรษฐกิจไทยได้เหมือนกันในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ นะครับผมก็ภาพรวมจริงๆสัปดาห์นี้เราคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรฮะจีนปิดยาวนะครับฮ่องกงจะเปิดก่อนนะครับแต่ว่า ไอตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันน่าจะไปสนใจกันช่วงวันศุกร์มากกว่าวันศุกร์นี้จะมีการประกาศตัวเลขแรงงานสหรัฐครับ Non-Farm Payroll อัตราการว่างงานแล้วก็ค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมงนะครับถ้าออกมา in line ตัวดอกเบี้ยเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบห้า bip ในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะครับตลาดเนี่ย ค่อนข้างเหมือนเดิมเลยฮะให้ ห้าสิบ กับ ยี่สิบห้า กึ่งๆกันถ้ามันออกมาแล้วมัน in line หรือดีกว่าคาด การที่ เฟดจะลดดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบห้า bip เนี่ยมีโอกาสทำให้ bond yield เด้งขึ้นหุ้นอาจจะย่อได้นะครับแต่ถ้าสมมติออกมาแย่กว่าคาด การคาดการณ์การลดดอกเบี้ยของเฟดห้าสิบ bip เนี่ยอาจจะมีมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ถ้าลดจริงดอก ตัวหุ้นเนี่ยมันอาจจะมีการ rally ขึ้นได้อีกรับข่าวการลดดอกเบี้ยที่ค่อนข้างเร็ว นะครับแต่ถ้ามันออกมาแย่จริงจริงๆแล้วเรามองว่าโอกาส หรือความเสี่ยงที่จะเกิด recession เนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับก็ตามมาดูฮะช่วงวันศุกร์นะครับจะมี Non-Farm นี่แหละจะลงหรือเปล่าแล้วก็ของเดือนก่อนสิงหาคมจะมีการ revise down ด้วยหรือเปล่าครับน่าสนใจมากก็ติดตามในช่วงวันศุกร์หัวค่ำนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะ มีเท่านี้นะครับก็น่าหุ้นน่าจะ ค่อยๆ sideway ทั้งสัปดาห์ไม่ได้มีอะไรมากก็คือรอวันศุกร์ทีเดียวนะครับก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ